British Short Hair for sale.
Forty day one.
They are all forty day. But but this is like six kilogram.
Yeah, same. Yeah, but this is the one that we get.
ใช่แล้ว Is this brand? It's called Order Lock.
Right. Right, that's what I was asking.
ทิกกี้ อืม นั่งให้กำลังใจมามีพับผ้าใช่ไหมลูก อืม นี่นะคะ อารมณ์ อารมณ์แมวอยากเล่น เริ่มมาละ เริ่มซ่าละ อะ นี่ หลังจากที่กี่ถูกแมวจรจัดตัวนั้นกัดเนาะ โอกับฮิวไม่ได้พาไปหาหมอเลย เพราะว่า ทิกิไม่ได้มีแผลอะไรเวอะหวะที่มันเห็นชัดนะเนาะ แล้วทิกิก็ไม่ได้ปีกตัว ปีกวิเวกไปอยู่คนเดียวแบบเหมือนเจ็บหนักมากยังอยากอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย ทิกิมีแต่แบบอยากจะอยู่ใกล้ๆกับโอกับฮิวตลอดอะไรเงี้ย ตั้งแต่โดนกัดมาก็อยู่ใกล้ตลอดเลยเนาะ นอนอยู่ใกล้ๆ มีแค่เมื่อกี้นี่เองที่โอวอรี่นิดนึงคือทิกินอน นอนอยู่ที่พื้นแล้วก็ นอนจมเยี่ยวตัวเองอะ โอ้มาจับดูที่ก้นเอ้า ฉี่ใส่ตัวเอง สงสัยคือแบบนอนหลับ หลับสนิท หลับแบบ สนิทแบบ crash คือหลับไปเลยแล้ว แล้วมันฉี่ไง ลุกไปฉี่ไม่ทันเลยฉี่ใส่ตัวเอง ฉี่ใส่สองจุด โอก็เลยเช็ดทำความสะอาดทิกิ แล้วก็ สังเกตดูอาการว่าจะซึมไหมอะไรเงี้ย หัวใจจะวายตายไปกลางคันอะไรหรือเปล่าเนี่ยคือสังเกตอาการ แต่แมวนั่นนะคะเพื่อนๆ ถ้าแมวแบบว่าป่วยมากๆอ่ะ แมวจะแบบปีกวิเวก ไม่ให้เราจับเลยล่ะค่ะ หายไปเลย ไม่ให้เราจับ ไม่ให้เรามานัวเนียเลย แต่อันเนี้ย มาสิงอยู่ใกล้ๆตลอดเลยเนี่ย มาช่วยอบพับผ้าเนี่ย หืม มาไต่เข้าในกล่องเนี่ยอยากเข้ากล่องดูเล็บเนี่ยจิกอย่าเลยเล็บเล็บ จิกอย่าเลยใช่ไหมลูก มีความสุขใช่ไหมลูก แมว เออ เห็นตะกร้าไม่ได้ เห็นตะกร้ากับเห็นกล่องไม่ได้ค่ะมามีหนูชอบเข้าไปค่ะ ใช่ไหมลูก คืออารมณ์เขายังอารมณ์ดีอยู่ แล้วก็ยังยอมให้เราจับ ยังเหมียวเหมียวคานรับอยู่ เมื่อกี้นี่พอโอด ทำความสะอาดให้ทิกิ ทิกิก็เริ่มเลียก้นเริ่มแห้ง นางก็ไปเข้าห้องน้ำของนางเองค่ะ ฮิวไปทำความสะอาดให้ด้วยแหละ เคลียร์ออกให้หมดจนมันสะอาด ทิกิก็เจิมเลย ฉี่เลยใช่ไหมลูก อืม เอ๊ะ แมวมีเก้าชีวิตนะที่กี่ใช้ไปกี่ชีวิตแล้ว ฮะ ตกระเบียงครั้งหนึ่ง <laughs> ตกระเบียงไปครั้งหนึ่งยังเหลืออีกตั้งเยอะตั้งหลายชีวิตใช่ไหมลูก อืม ดินเนอร์ง่ายๆนะคะ pork chop อีกแล้ว บอก everybody หิว
Thank you, darling.
Can you can you can you jump Chiki? Good girl.
Did it take me somewhere? No, go and see mummy. Hop, hop, hop.
ยังเดินขากระเพกกระเพก ตอนนี้ก็เป็นเวลาสามทุ่มนะคะของวันสงกรานต์ผมกำลัง เตรียมน้ำบนบอร์ดให้ฮิวกินนะคะ ที่ ที่ทำแช่เย็นไว้อะค่ะ เดี๋ยวจะปาดเอาไขมันที่อยู่ข้างบนนี้ออกนิดนึงเพราะว่าฮิวจะไม่ชอบกินติดมันมาก ฮิวรู้สึกมันเลี่ยนโอก็เลยเดี๋ยวต้องปาดหน้ามันออกให้แล้วก็อุ่นให้เป็นแค่น้ำซุปอย่างเดียวให้ฮิวอะค่ะ เพื่อนๆเป็นยังไงบ้างคะเล่นน้ำสงกรานต์ ไปทำบุญรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เรียบร้อยแล้วหรือยังคะวันนี้ เปียกกันแล้วหรือยัง นี่นะคะไขมันโอก็ตักออก เพราะว่าฮิวจะเป็นคนแบบไม่ชอบกินอะไรมันๆเลี่ยนๆ แต่คนที่ชอบกินโอก็เลย แอบตักใส่ถ้วยของโอ โอเห็นรูปเขาถ่ายกับญาติๆเราดูแล้วก็คิดถึง คิดถึงยายอยากไปรดน้ำยาย แต่ว่าเดือนนี้โอ การเงินไม่ค่อยพร้อมค่ะเดือนนี้โอก็เลยอยู่บ้านแล้วก็รัดเข็มขัดขึ้นมาถึงนี่อีกแล้ว <laughs> แล้วแบบรสชาติกินอร่อยกลมกล่อมค่ะ
Very nice, baby. Taking out some of the fat makes a difference.
Yes, take some fat out. It's it, it drink easy.
It's like, like a tasty drink.
อืม
And yet so healthy, apparently.
ตั้งแต่วันนั้นนะคะ ตั้งแต่วันที่ทิกิถูกแมวกัดนะคะ ก็มานอนกับโอ ทุกวันเลยค่ะ นอนตลอดทั้งคืนเลย ปกติทิกิจะไม่นอนตลอดทั้งคืนอย่างนี้เลยนะคะ คือแบบว่าต้องการความอบอุ่นมากเป็นพิเศษ วันหยุดสงกรานต์ของโอกับฮิวก็เป็นวันที่ดูแลแล้วก็เฝ้าดูอาการของทิกินะคะ เลยไม่ได้ไปไหนไม่ได้ออกไปข้างนอกกันเลย แล้วเราก็กลัวคนเยอะๆด้วยค่ะช่วงสงกรานต์ หวังว่าเพื่อนๆคงมีวันหยุดสงกรานต์ที่สนุกนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่แวะเข้ามาดูช่อง OH Life Vlog นะคะ แล้วเจอกันใหม่ vlog หน้าค่ะ บ๊ายบาย
Bye-bye.
See you. Smile more when the sunshine bright. Believe me, I need you. Smile more when you blow me up. Smile more when I see your face. Smile more.